กำลังเทียบเสียง กองเง่าก็กำลังเทียบเสียง ขั้นที่หนึ่งตอนนี้ก็ไฟมาบมาบแล้วพร้อมที่สิออกบาตาพร้อมย่ามไหนออกย่ามนั่น รถอันขั้นที่สองกับประชาสัมพันธ์กำลังเว้าอยู่เนี่ย ถ้าสพโคกสีเคลื่อนอันนี้ก็ย่วยน้ำก้นรถ แล้วก็ป้าย ธงธรรมจักร ขบวนที่ห้า หรือว่าอันดับที่ห้า พระประธาน เพื่อที่จะนำมาประดิษฐานบุญโคกสีของเฮา นะครับ ใจบุญสุนทานเป็นบุญของ บ้านเฮานะครับบ้านโคกสีทุกคนทุกครัวเรือน นะครับ ได้อยู่ใต้ร่มพระบารมี พระพุทธพระธรรมพระนี่ นะครับนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีเจ้าแม่หัวใหญ่ที่คุ้ม บ่ทันหรือว่าผู้ใด อยากมารวม นะครับองค์งามงาม เหลืองอารามงามตานะครับนาสักการะบูชา เรียนเชิญสุขุทุกคนนะครับเด้อมามาเห็นบุญน้ำกันเด้อ มาเห็นบุญน้ำกัน
ยายยายเฒ่าเด้อทายกล้อง ยายหนุ่มๆเด้อ กันก็แต่จอยพอดี
โอ้เอาจากมือนึงนะครับ มื้อนี้อากาศเย็นสบายดีอากาศบ่ร้อน ย้อนพระบารมีงานลาดงานหลวงงานด้านศาสนาตุ่มโฮมกัน นะครับตุ่มโฮมกันดี ดี นะครับที่ราชการมีโรงเรียนมีสถานีตำรวจ มี โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพแล้วก็เป็นที่ตั้งของ สำนักงานปัจจุบันเฮา นะครับนายกปัจจุบันเฮาเพราะฉะนั้น กระเชิญพ่อพี่น้อง เป็นสมบัติ
เดี๋ยวยากกันก็ยายอ้อเว้ย เออบอกว่าจอดหากันเลย ยายตัว ไอ้ลูกใครที่ใส่ไป สาวเรือหน่อย สาวเรือหน่อย